กู ขุนรองปลัดชู จักขอซื่อตรง จงรักภักดีต่อแผ่นดินอโยธยา ตราบจนชีวิตของกูจักหาไม่
บัดนี้ กองทัพข้าศึก ได้เข้าตีเมืองตะนาวศรีแตกแล้วจึงขอให้ขุนรองปลัดชู กรมการเมืองวิเศษชัยชาญจัดเกณฑ์ไพร่พลให้ได้มากที่สุดแล้วยกไปสมทบกับกองทัพพญารัตนาธิเบศรที่เมืองกุยบุรีให้เร็วที่สุด
อิติปิโสวิเศษเส อิอิเสเสพุทธนาเม เพลงดาบอาธมาศเมื่อคลาสงบนิ่ง ก็ประดุจดังพญานาคราชที่กบดาน แต่ถ้าคลาใดมีศึกหยิบขึ้นมาใช้ ก็จะแผ่พังพานมีบารมีและอำนาจดุจดังสายฟ้าฟาดพลิ้วไหวและเฉียบคม
จงจำคำข้าให้ดีเถิด เพื่อนตายทั้งหลาย มิว่าจะเกิดอันใดขึ้น กับพวกเราทั้ง400ชีวิต แผ่นดินนี้จะคงอยู่สืบต่อไป